โอเมก้า สาม บำรุงข้อเข่าชั้นดีไม่ได้หายากอย่างที่คิด ดูจบประหยัดเงินได้อีกบ้าน
บอสครับช่วงนี้ปวดเข่าอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ไปดูข้อมูลจากข้อมูลหลายๆเว็บอ่ะเขาบอกว่าพวกโอเมก้าพวกน้ำมันปลาอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อืม
มันกินแล้วมันทำให้แบบ เข่าดีอ่ะวันละสองเม็ดอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่าฮะ
ก็แล้วก็น้ำมันอย่างอื่นด้วยที่อยู่มีอยู่ในข้อมูลอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออ๋อแล้ว
ค้นหาแล้ว
แล้วเป็นไงกินกินมานานกี่วันละ
หลายอาทิตย์แล้วฮะ
อ๋อฮะ
หลายอาทิตย์แล้วแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นครับ
อืม โอเค ว่าในส่วนของน้ำมันปลา ก็มีงานวิจัยในคนอยู่บ้าง ไปช่วยลดการอักเสบนะกลไกของมัน ซึ่งโอเมก้า สาม ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเรากินจากอาหารธรรมชาติเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ เพราะว่าการที่เราเนี่ยไปเจาะจงกินแค่อาหารเสริมอย่างเดียวเนี่ยในปริมาณที่เขาวิจัยในคนนะมันต้องกินในปริมาณที่สูง สูงพอสมควรเลย ซึ่งมันก็จะทำให้เราอ่ะต้องรับน้ำมันเข้าไปด้วยเยอะ
ครับ
ทำให้อาจจะน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยแล้วท้องอืดแล้วกินน้ำมันอะไรเงี้ย
เอาเหรอครับบอส
ซึ่งซึ่งแบบว่าคนคนส่วนใหญ่อะก็จะกินไม่ถึงเขาก็จะกินแบบตามข้างขวดอยู่แล้วก็กินได้สบายแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ปริมาณไม่ถึงเพียงพอที่จะเห็นฤทธิ์ในการรักษาไงแต่บอสอะจะมีแหล่งของโอเมก้าสามอะที่หลายๆคนทุกที่ทุกคนน่ะยังไม่รู้ว่ามันมีตามธรรมชาติในอาหารชีวิตประจำวันที่เราหากินได้ง่าย
มีด้วยเหรอครับบอส
ๆมีสิไขมันดีอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเจาะจงว่าเป็นโอเมก้า สาม ก็ได้ในการวิจัยที่สามารถลดการอักเสบได้มีไขมันดีหลายประเภทนะตามธรรมชาติมันจะได้ไขมันดีหลายชนิดโมเลกุลน่ะมันจะมีโมเลกุลแบบเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องจำเพาะว่าโอเมก้า สาม ก็ได้มันจะมีโอเมก้าอื่นๆที่มาจากธรรมชาติรวมถึงโอเมก้า สาม ตามธรรมชาติด้วยเดี๋ยวบอสจะบอกเป็นหมวดหมวดไปนะส่วนในส่วนของหมวดโปรตีนนะก็คือปลาแซลมอนปลาทะเลน้ำลึกปลาน้ำจืดก็ได้นะทั้งหมดเนี้ยปลาทุกชนิดทุกปลาเลยเนี่ยหรือปลาเล็กปลาน้อยก็ได้นะได้แคลเซียมด้วยในตัวซึ่งพวกเนี้ยมันจะมีโอเมก้า สาม การที่ได้เราได้รับจากธรรมชาติเนี่ยโมเลกุลอะไรต่างๆมันสดใหม่กว่าทำให้มันดูดซึมหรือว่าการที่ร่างกายจะนำไปใช้มันนำไปใช้ได้ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมีสารตกค้างอย่างอื่นด้วยเช่นพวกสารเติมแต่งที่อยู่ในเม็ดหมวดสองนะอะโวคาโดไข่ไก่รู้หรือไม่ว่าไข่ไก่เนี่ยมีโอเมก้า สาม ด้วยอยู่แล้วในตัว
มีด้วยเหรอบอส
ใช่ค้นเองได้เลยว่าไข่ไก่มีโอเมก้า สาม มีจ้าในการวิเคราะห์มาแล้วว่ามีมันมีอยู่ในนั้นซึ่งไข่ไก่เนี่ยในการวิจัยปัจจุบันนะก็ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลสูงด้วยนะสามารถทานได้เลยวันละ สองถึงสาม ฟองได้ หมวดสามนะถั่วเปลือกแข็งน้ำนมถั่วต่างๆแล้วก็เมล็ดงา งาดำงาขาวก็ได้นะแต่ว่างาดำก็จะมีได้เยอะกว่า ในส่วนของเมล็ดงาถาเกิดว่าเรากินเป็นอาหารเคี้ยวเคี้ยวให้เม็ดมันแตกอ่ะมันจะทำให้ได้รับโอเมก้า
ครั้บ
สาม แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆแคลเซียมดีกว่าการที่เราไปซื้อแบบอาหารเสริมแบบที่มันสังเคราะห์มาแล้วงาดำเม็ดๆที่เราเคี้ยวจากธรรมชาติมันจะได้สารอาหารที่หลากหลายกว่าแล้วไปประกอบทำให้กระดูกข้อมันแข็งแรงได้ดีกว่านะ
โอ้เหรอครับบอส
แล้วก็ ถั่วลิสงอัลมอนด์เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรได้หมดเลยพิสตาชิโออะไรได้หมดมีไขมันดีอยู่ในนั้นจำกันได้ไหมของดีทั้งนั้นเลยนะทดสอบความจำคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะ